นี้ใส่ไปเลยนะครับหนึ่งร้อย
ครับ ก็คือเตรียมน้ำมาก่อนใช่ไหมปกติ
ครับผม ครับผม
ถังนี่ก็ประมาณ
ก็อันนี้ก็คือหนึ่งถังสะพายนะครับ
ถัง หนังสะพายน้ำนี่ก็ประมาณยี่สิบลิตรได้ไหมครับ
อันนี้แล้วแต่ครับน้ำเท่าไหร่ก็ได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วจะบอกว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ได้มันก็ไม่เชิง เพราะอันนี้เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะฮะแล้วก็เดี๋ยวพอเวลาไปเราไปใส่ถังเพราะถังขีดผมจะอยู่ประมาณ ยี่สิบหกลิตร
ยี่สิบหกลิตรนะครับ
นะครับยี่สิบหกลิตร เราก็ใส่ ซุปเปอร์พีคนะครับหนึ่งฝา
ขวดแดงก่อนนะครับ
ขวดแดงก่อนนะครับ พอใส่ไปเสร็จแล้วเอาไม้คนเลยครับ แต่จริงๆในนี้มันมันก็ไม่มีอะไรฮะเนี่ย ดูแล้วมันก็ไม่มีอะไรนะครับเนี่ยมันก็ใสๆแต่ถ้าไม่คนไม่ได้ครับเดี๋ยวมันเป็นก้อนภายหลัง
ใช่ครับ ต้องคน เพราะบางคนเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้คนแล้วก็เท
อ่าฮะฮะฮะ
เทตัวขวดเขียวไป
ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาดูตอนเทขวดเขียวก็ยังมีปฏิกิริยาอยู่นะครับ
อ่าครับ
ยังมีอยู่ยังมีอยู่ นี่อย่างนี้ถือว่าใสแล้วนะครับเนี่ยเนี่ยใสแล้วฮะอันนี้ เริ่มใสแล้ว ใสแล้วก็เอานี้ใส่ไปอีกร้อยหนึ่งครับ ใส่ไปอีกหนึ่งร้อยซีซี ครับอีกหนึ่งร้อย ดูครับ เวลาใส่เข้าไปแล้วสีสีจะจะจะเปลี่ยนเหมือนกันใช่ไหมใช่ไหมครับ
ครับ
สีก็ชักจะเปลี่ยน ถ้าใส่พร้อมกันไปแน่นอนครับเป็นก้อนเลย
แน่นอนครับ
เลิกใช้
นี่ขนาดยังไม่ใส่เนี่ย
นะน่าเนี่ยครับเนี่ยเนี่ย
แล้วก็คน
ดูครับเนี่ยนะเนี่ย มันจะไม่มีอะไร
อืม จะมีปัญหาแบบที่บ่นกันนะเนาะ
นะครับ นะครับเนี่ย คราวนี้บางคนว่าโอ้ยมันยุ่งยาก
อืม
ก็เราเราเราใช้ของถูกของดีราคาถูก ใช่ไหมฮะอืมแล้วก็ได้ผล
อ่า ต้นข้าวนี่
นะ
ใบนี่แข็งเลย
ครับผมแต่จริงๆแล้ว ผมน่ะไม่ไม่เคย เดินลงไปในนาด้วยเท้าเปล่านะครับ
<laughs>
เพราะผมใส่รองเท้าประจำแต่ลูกชายผมอะมาเวลามาช่วยฉีดมั่งอะไรมั่งเขาคอยจะ
อ๋อ
นี่ครับ
ไม่ใส่ ไม่ใส่อุปกรณ์แบบเนี้ยนะ
ไม่ใส่ ครับผมคราวนี้ขาเนี่ยจะเลือดเพราะใบเพราะใบข้าวบาด
อืม
นะครับใบข้าวจะบาดครับเลือดแน่นอนครับเนี่ยดูครับเนี่ย
ได้เลือดเลยใช่ไหม ถ้าฉีดตัวเนี้ยนะ
เห็นไหมครับเนี่ย
อืม นี่คือไม่มีสารพิษเลย
ไม่มีอะไรครับไม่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 มีตะกอนไม่ไม่มีอะไรค่อยมีปัญหา
อืม
นี่ครับอย่างนี้ถือว่าใส ใสแล้วนะครับ แต่คราวนี้ก็ถ้าหากว่ายา
ยาสมมุติว่า
อยากจะใส่ยาอะไรก็ได้ครับเอาอย่างตัวนี้นะครับ
ตาม ตามไปนะครับอ่า
ครับไอตัวเนี้ยก็คือ
ยาก็คือยาเคมี
อะไรล่ะครับ ข้าวเราเป็นอะไร นี่คือยาหนอนม้วนใบนะครับถ้านั้นก็เราก็ใส่ไปตามพิกัดแล้วกัน
อ่า ตามที่
นะครับ
อันนี้คือ
เท่าที่
คือหลัง หลังจากที่ผสมตัวแดงกับตัวเขียวเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ตอนนี้ก็ผสมตัว ยาเคมีตามที่เราอยากจะใช้
อ่า อยากจะใช้จะผสมอะไรก็ตามใจชอบนะครับ
อ่าอันนี้ตามตามได้เลยนะครับมาพี่ลองผสมผมดูหน่อย
ครับผม ทุกอย่าง
ไอสูตรที่พี่จะใช้อีกถังหนึ่งเนี่ย
ครับคราวนี้ยา ยาไม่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 เน้นครับเพราะว่าอย่างกับ อันนี้ เราใช้ถังหนึ่งอาจจะอยู่ประมาณสัก หกสิบห้าซีซีนะครับอันนี้
อ่า อันนี้หกสิบห้าซีซีนะ
ครับหกสิบห้าซีซี เป็นยาหนอนม้วนใบ
ก็ ก็ไม่มีปัญหาเรื่อง
ครับผม
เป็นก้อนนะ
ครับผมเนี่ยก็พอใส่เข้าไปแล้วคนไม่เป็นไรนะครับอันนี้ไม่เป็นไร
อ่า
แล้วก็ อย่างกับช่วงนี้เพี้ยกระโดดมันกวนอยู่ไอ้ตัวนี้มันก็ช่วยได้อยู่แล้วครับเพี้ยกระโดดนะครับ
ครับ แต่ว่าถ้ามีตัวเนี่ยเราก็ต้องใส่ยา
อ่าเอาเอายาอื่นช่วยไปบ้างครับผม
ที่เป็นเคมี ครับ ก็ตามตามแต่ตามแต่สูตรของเราอะเนาะ
ไม่ได้ ครับผมคือเราเราจะใช้อะไรเราก็ใช้ไปฮะแต่ก็ต้องคนครับคนให้เข้ากัน
ของแต่ละบุคคลนะ
เพราะตัวนี้เขาให้ใส่แค่ สองฝาตอนหนึ่งถังยา
อ่านิดเดียวอ่า
เนี่ยมันจะไม่ไม่ไม่เป็นอะไรคราวนี้
ไอ้ฟองนี่ก็เกิดจากปฏิกิริยาของตัวยายาเคมีนั่นเอง
ของตัวยาแต่อันนี้มันก็ไม่มีครับไม่มีอะไรก็เฉยก็
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จางหายไปคือเวลาเทใส่ถังมันจะไม่นั่นฮะ
ใช่
จะไม่ ไม่เป็นฟองฟูดขึ้นมาเหมือนอย่างเราฉีดยาฆ่าหญ้าหรืออะไรอย่างนั้นนะครับ
อ่า นี่ก็ละลายโอเค
ลองดูต้นแต่ผมว่าใบสวยช่วงนี้ใบสวย